แนะนำตัวช่วยนะครับสำหรับคนที่เป็นความดันนะครับแล้วก็ไขมันในเลือดสูงนะครับตัวนี้เลยนะครับโปรติว่าไฟออยนะครับอะโวคาโด Mix Oil นะครับเป็นน้ำมันอะโวคาโดเข้มข้นเกรดพรีเมียมเลยนะครับผสมน้ำมันอื่นๆด้วยรวมกันถึงห้าชนิดนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะอ่าก็จะเป็นตัว softgel แบบนี้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพนะฮะอ่าอยากจะดูแลเรื่องของความดันนะครับแล้วก็เรื่องน้ำตาลในเลือดนะครับแล้วก็เรื่องไขมันในเลือดนะครับนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยอันดับหนึ่งของโลกที่เสียชีวิตของคนไทยเนี่ยครับก็คือโรคหลอดเลือดครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดในสมองหลอดเลือดในหัวใจครับเป็นตรงไหนตายตรงนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยก็ช่วยป้องกันได้นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพโดยรวมด้วยนะครับตัวนี้ Five Oil นะครับ Avocado Mix Oil นะครับตัวนี้เนี่ยนี่เลยนะฮะมาดูกล่องไปเป็นกล่องแบบนี้นะครับมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับแล้วก็นี่เลยครับผลิตนะฮะที่โรงงานยาครับเกรดยาเลยนะครับที่โรงงานเภสัชอุตสาหกรรมนะครับตัวนี้ก็คือมาตรฐานยาเลยนะครับเป็นโรงงานที่ผลิตยามาผลิตนะครับตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าเป็นน้ำมันอะโวคาโดเกรดพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับก็แนะนำทานวันละสองเม็ดนะครับถึงหกเม็ดแล้วแต่อาการได้เลยนะครับวันนี้มาจัดโปรโมชั่นนะครับตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ยกระปุกละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพิเศษนะครับวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับยังไม่พอใครที่เห็นวิดีโอนี้นะครับรับโปรไปเลยนะครับซื้อหนึ่งแถมอีกสองฟรีนะครับจ่ายแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทได้ไปถึงสามกระปุกนะครับอ่ารับสามกระปุกเลยใครสนใจรับโปรโมชั่นนี้นะครับ inbox แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับจัดส่งฟรีพร้อมเก็บเงินปลายทางไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมรับของแล้วจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่เห็นวิดีโอนี้เท่านั้น Five Oil Avocado Mix Oil นะครับฝากไว้ครับ